อ่ะ ตุ๊ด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  นะ จับได้ด้วยแหละ กิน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 วนไป โคอาล่าโคอาล่า โคอาล่ามาส นี่ก็หลับ หลับอย่างเดียวคนนี้ โอ้หลับอย่างเดียวเลยจุมปุกจุมปุกจุมปุก นี่ เรามาให้อาหารแรดกัน ตัดได้ด้วย หลายตัวเลยเห็นไหม แรดแรดแรด
นกกระจอกเทศ
ดูยีราฟดิ แป๊บนึงดิถ่ายวิดีโอก่อนดิ ยีราฟยีราฟ ยีราฟยีราฟ
น่ะเจอพวกละ เจอพวกละ
นี่
ตาไม่ได้ชอบ
จิงโจ้จิงโจ้จิงโจ้ทำไมลิงงงดูลิงตีกัน ลิงตีกันจิงโจ้งงเลย นี่ตัวหนึ่ง นี่ จิงโจ้อาบแดดอาบแดด
อานัทออกมา
ดูโค้งดูโค้ง ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ห้ามให้อาหาร